หลานทัฟฟี่หนูเล็กมึงอ่ะ ให้กูพามึงไปลงแมทอ่ะ ให้เอามึงไปลงแมท
Wow.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมโรบินฮูดถามว่าเจ้าของห้องไปไหน เจ้าของช่องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเดินโดนระเบิดอีทอมตายไปเมื่อกี้นะฮะเขาเข้า ICU เลยนะฮะ แล้วก็อีหลานทัฟฟี่มึงจะชวนกูเล่นทำไม กูจะคุยกับหนูนางฟ้า กูจะมาขอหวย อ๋อ ก็ลุงหนูนางฟ้าเขาต้องการพักร้อนบ้างนี่ โอ้กำลังขอหวยเขาเลยเมื่อกี้เนี่ย เขาบอกเลขท้าย3ตัว3777เดี๋ยวอันนั้นไม่น่าใช่เลขท้าย3ตัวนะ ไม่รู้อ่ะ แต่นางฟ้าเขาก็ไปไม่ค่อยถูกนะ ช่างแม่งอ่ะ แล้วอีทุนมึงตามมาทำไมเนี่ย กูไม่รู้เหมือนกันแค่กูอยากมาตามดูมึง เอาโอเค ก็ได้ช่วยเอากูออกจากตรงนี้ที ใครก็ได้ ช่วยเอากูอีกที ใครก็ได้ ใครก็ได้ ช่วยคอยด้วย ช่วยคอยด้วย ช่วยคอยด้วยคอยติดหน้านี้ประมาณ300กว่าปีแล้ว ช่วยคอยด้วย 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 ดำสักที ก็แหละโอ้โหคนอื่นเขาไปแล้วไปหุ่นยนต์ปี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  โอ้เปิดหุ่นยนต์มีสักทีเปิดหุ่นยนต์มีสักทีหลังจากวันนั้นหุ่นยนต์ก็ไม่ได้พูดอีกเลย น่าจะคลิปเดียวโดปีปีปี แต่อย่างน้อยวันนี้หุ่นยนต์หนูก็ได้พูดสักทีบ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 ี อย่างนั้นก็ไม่มีใครตายวันนี้นะนะ บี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  เมื่อกี้เองพูดอะไรเจ้าหุ่นยนต์ บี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 คอยก็บอลู่ ปะสีว่าว จังได มึงเป็นคนอีสานจริงหรือเปล่าหุ่นยนต์หนู ไม่รู้คอยไม่รู้ อะไรวะ โอ้แกไม่ใช่คนอีสาน แต่ฉันคือคนอีสานเจ้าหุ่นยนต์หนู ไม่ปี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 คอยคือคนอีสาน อย่าแกอยู่ในฐานนั่นไปเดี๋ยวฉันจะเอาชีสนี้ไปกินคนเดียว ปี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 หุ่นยนต์หนูกินน้ำมันหุ่นยนต์หนูไม่ได้กินชีสปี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  เลิกทะเลาะดีกว่ามึงเก็บไปตั้งนานแล้วมึงยังมีบทพูดได้ไงเนี่ยปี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 ก็บาลูเหมือนกัน มาลุง Jerry โรบินฮูด พอเดี๋ยวผมช่วยเดนชีสนะ แล้วก็หนูนางฟ้าเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมไปหาหนูนางฟ้าแป๊บนึงหนูนางฟ้าเขาบอกว่า เลขอันนั้นไม่ใช่เลขท้าย3ตัวอันนั้นยาค่ารักษา อันนั้นยาแจ้งอันนั้นแจ้งหนี้ที่ติดกับหนูนางฟ้าเอาไว้ฮะ ก็เหมือนกับคนภาคนั่นแหละผมก็ติดเอาไว้ประมาณ3 ล้านรอบว่าไงโอ้ อ๋อโอ้โหเล่นกับกูเลยนะอีโรบินฮูด <laughs> มันหน้ามันใช้ skin S อะอีทุตมันตามด้วย skin S ออกไปนี่ไง โอ้โหอีเจเวนกูเป่าว่าวโอเปอร์ว่าวอีกรอบ ความปาว่าวนี่ได้จากท่านได้จากใครได้จากทุกคน แล้วกูจะกรีดทำป้าอะไรตรงนี้แล้วก็ ตุย ตุยนิดนึง โอ้ยเมื่อกี้มึงใช้ เมื่อกี้มึงใช้หลอดไฟ2 step เหรอ ก็ใครๆเขาก็ใช้กันน่ะแกไม่รู้เหรออีทุด แกนะแกฉันจะไล่แกให้ได้เลยฉันจะไม่ปาบันดีแกแล้วโอ๊ะ ตาย ทุดตายอย่างน่าอนาถโดน หลอดไฟ2 step ฆ่าตาย โอ้โหน่าอนาถมากค่ะ ลุงทัฟฟี่ไอ้ลุง Jerry หลาเด้ยจำให้ดีนะ มึงอย่าเรียกกูว่าหลานทัฟฟี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลุงทัฟฟี่เออเวนเออเฮียอะไรเนี่ย มา ดื่มน้ำยาเพื่อสุขกำลังภาพด้วยน้ำยาโลไม่คิดจะได้ล่องหนล่องหงเลยเหรอเนาะ ตาแดงกูว่าแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย แม่งถามจริงกินมาทำไมก่อน ไปทับหลานเจอเอ้ยลุงทัฟฟี่ลุง Jerry ครับไปครับ อีทุดอยู่ไหนวะเนี่ย หวังว่าตรงนี้ไม่มีอีทุดนะ ป่า โอ้อีทุดอยู่นี่อีทุดอยู่นี่ จะสั่งซื้อน้ำแข็งจากลาซาด้ามาทำไม แล้วกูจะไปตรงไหนทำไมแล้วกูก็จะตายทำไม กูตายทำไม ช่วยด้วย หลานทัฟฟี่มาช่วยลุงด้วย นั่งไปหุบปากเซ็ตดีๆแล้วกูเอาน้ำอัดลมมาไหมเนี่ยบุซ่ากูไม่ได้เอาน้ำอัดลมมา ใครก็ได้ซื้อยาในน้ำประสาทแก้น่ะแก้อารมณ์น้ำอัดลมให้อีทุดดิ มันเมาน้ำอัดลมมากเลยนั่นน่ะ เมาไหมอันน้ำอัดลมจนมันพกไปทุกที่แต่วันนี้มันลืมว่าโอเคมึงอย่ามาทำร้ายเพื่อนกูอีทุด ว้าย ว้าย ว้ายอย่ามาทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู คลิปจะเงียบเชียบไปไหมอ่ะ หลานมึงไม่ยิง RPG ใส่กูเลยอ่ะเมื่อกี้มันก็ยิงไปนิดหนึ่งนะ มันสินะ หลานทัฟฟี่ ว่าแต่หนูยิงตอนไหนอะไม่รู้ครับ โอ้ย หลานทัฟฟี่เอ็งไม่รู้เหรอว่าเอ็งยิงตอนไหน ใช่ฮะ โอ้ระเบิดหายไม่ใช่ กูกดทำเฮี้ยงเลยวะเนี่ย ช่วยด้วยหลานทัฟฟี่ตอนนี้ ลุงน่ะตอนนี้ลุงต้องหาอะไรกินก่อน ไม่ได้แล้วต้องหาอะไรกินไม่ได้แล้ว ต้องไปช่วย Jerry โจรสลัด แกช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูได้ ช่วยกู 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 พูดภาษาเหี้ยอะไรของมันวะไม่รู้เหมือนกันครับลุงแล้วหลานจะยืนทำไมแล้วกูจะกดรอบทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ช่วยช่วยช่วยกูช่วย เกิดช่วย ถามจริงเหอะคนภาคไปผ่าตัดเสร็จหรือยังกูไม่ กูไม่ กูไม่ กู กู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 กับกูหลานจะฟิลออกมาแล้วกู อีห่าคนภาคไปโดนตัวไหนมาว่าถึงภาคมันเป็นอย่างนี้ เสียงคำว่าชุกกู เสียงคำว่าชุกกูกูปึกกึกเกียมามึงมา เสียงคำว่าชักมึงก็คือเสียงคำว่าชักกู ฮะ คือกูกูคือกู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  กู กูกู คือช่วยดูคอยช่วยดูด้วยช่วยหนูด้วย เจอรี่โรบินฮูดไม่ใช่ดีเจอรี่จอสลัดมันบ้าไปแล้ว เอาอีโรบินฮูดมาผูกไกลๆดีกว่า ฉันจะได้ไม่ติดเชื้ออีเจอรี่เจอสลัด อย่าพูด นี่คลิปโรบินฮูดจะอีแวนไม่ใช่คลิปมึง ช่วยค่ะโอเค ถามจริงนะไปก๊อปปี้ใครมาหรือเปล่าคนภาคเนี่ยกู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 ปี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 กูกู กูกูกูไม่กูคุยคุยเดี๋ยว ขอบคุณมากเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มึงกูติดเชื้อแล้ว ขอบคุณมาก ไม่นะเจอรี่เจอสลัดช่วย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 กูกูกูด้วย อีทศ อย่ามาทำอะไรเพื่อนกู เพื่อนกูก็คือเพื่อนมึงเพื่อนมึงก็คือเพื่อนกูไม่รู้กูไม่รู้ โอ้ยแล้วกูเลยล้มใกล้สไปอีกเวน กูไปหาของกินกันดีกว่าเฮ้ย คุณภาค ก่อนอื่นเลยนะคุณภาคคุณภาคมีอะไรหรือเปล่าเอ้ยอีสไประวังเราไปด้วย คุณภาคมาแล้วเหรอใช่กูมาแล้ว ตั้งแต่เข้าห้องไอซีอยู่กูไม่ได้เข้าห้องไอซียูอีเวน กูอยู่ไกลมากอีเวนคนที่โดนก็คือพวกมึงต่างหากละอีทุด หนูนางฟ้ากับโรบินฮูดกูอยู่ไกลมากกูเห็นสังเกตการมึงอย่ามาแช่งกู อ้าวแล้วคนพักภาคเดี๋ยวกูติดเจอรี่เจอสลัดแล้วอ้าย ถามจริงเหอะใครมันเสือกเอามาไว้ตรงลานหน้าบ้านวะอี อย่าพูดคำหยาบนะโจรี่โรบินฮูดช่องนี้เด็กดูเยอะ ถึงช่องนี้ไม่จะเน้นคำหยาบก็ตามแต่ก็อย่าพูด ไม่ โอ้โหฟูมปากกูเลย ไป คุณเจอหลานไอ้ลุง Jerry โจรสลัดเขาบ้าไปแล้วครับกูไม่กินแบบ ก้อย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 ออกไปออกไปอยู่ออกไปออกไป มันกลายเป็นแรปตอนไหนฮะ ออกไปเลยออกไปออกไป ออกไปอ้วชื่อ อ้วจริงอ่ะ มึงเป็นคนจีนได้ไงวะ มามึงมานี่อีหนูโลเอ้ยอีหนูลาเดดะ กูชื่อหนู โรบินฮูดเดี๋ยวนั่นบทอ้วอ๋อเหรอ ว้าวแย่งบทกันจริงจังเลยนะฮะนั่นบทหนูอ้าวเหรอขอโทษทีทัฟฟี่ มึงมานี่เลยมึงเอากระดูกหมามาให้กูเดี๋ยวนี้นั่นบทฉันทัฟฟี่ อ้าวเหรอ ว้าวตอนนี้พวกเราหนูชนะแล้วนะครับนั่นบทกูคือคนที่ไหนไม่รู้แต่นั่นบทกูฮะ